หน้าที่บริการนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ รถเสียกลางทางนะคะ อย่าลืมนะคะ เปิดคลิป Maree Wan channel ก็จะเจอแล้วค่ะ เบอร์โทรนะคะ รถลากรถเสียกลางทาง นี่ค่ะ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เจ้าของรถใจดีค่ะ <laughs> รู้จักกันค่ะ เห็นไหมคะ ใช้บริการได้นะคะ มีเบอร์ตามนี้เลยค่ะ โฆษณาให้นิดนึง ที่นี่ก็ใช้บริการค่ะ ที่อู่เราใช้บริการ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ในการรับชม บอกได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะนะคะ เห็นไหมใจดี เราใช้บริการที่นี่ค่ะ รถเสียนะคะ ไปเสียกลางทางเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ เบอร์นี้เลยค่ะ นะ แล้วลากมาที่อู่นี้นะคะ นี่ค่ะ ลากมาที่อู่นี้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ เรามี <laughs> นิดๆหน่อยๆเพื่อนเราดูนะคะ จับตาดูให้ดีๆนะคะ จับตาดูให้ดีๆค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ตาดีได้ค่ะ สวยมาก ตาดีได้ค่ะ ตาดีได้ค่ะ มาแน่ค่ะ ขอขอบคุณในการรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Maree Wan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย